โอเคนะครับผมวันนี้เราหาปลาได้โอ้โหโคตรเหนื่อยเลย ใช่ไหมเพื่อน
ใช่
คลิปเราอะ
นี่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 ใช่คิดว่า
นี่นะครับปลาของเราแต่ยังไม่หมดนะเรายังจะให้เพิ่มอีกอะ
ดูเรา ดูวิธีเรากินนะ
ไอ้นี่ดูไอ้แก๊กนะครับโอ้โหนายก็ซ่อนตีนในสัตว์
เอามา
เพื่อน
มึงกินนะ
โอ้โห ดูครับนี่ปลานะครับปลาขาวนะครับ ผมจะกินให้ดูหน่อย ใช่
คือ
จับกล้องให้ผมหน่อยครับเพื่อน
คืออะไร
ถือกล้องนะครับ
ฮะ
อือหือ
กินเต้
โคตรอร่อย
จะได้
เดี๋ยวครับอีกตัวเฮ้ยมีกี่ตัวพวกมึงปิ้งอ่ะ โอ้โห ดูนะครับผม
หน้าหน้าคือกันเลย <laughs>
อือหือ โคตรอร่อยเลยเฮ้ยเพื่อน กินให้ไอเนี่ย น้องๆดูหน่อยนี่ครับ
ธรรมศาสตร์บ้านเฮา อืม
ดูนะครับเพื่อน
ใช้ฟองไผ่ด้วย
ธรรมศาสตร์สุดๆ
อือหือกินแบบว่าอร่อยอ่ะ อือหือ
โคตรอร่อยอ่ะเพื่อน
วันนี้นะครับเรา จะมาไอเนี่ยตึกแห่นะครับ พี่ศักดิ์ครับจะไปตึกที่ไหนครับ ที่ไหนเพื่อน
นี่ฮะ
อะไรนะ
พูดอยู่เทิงคน
ทำอะไรนั่นน่ะทำไมเล่นนะครับ
โอเคครับ นี่นะครับ
นี่นะวิธีห้ามป่านะ
วิธี แบบว่า เราจะหาปลายังไงในน้ำนี้นะครับผมไอ้นี่มีวิธีคือหาปลาเลยนะครับ นั่น
ไอเนี่ยมีวีซ่านะ
แบบว่าไปไกลไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวปลามันจะตื่นนะครับ จัดไปเพื่อนแบบว่าวิธีแบบว่าเรียนมาจากไอ้นี่ โอ้ยเข้าเร็วๆเข้าเร็วๆปลาปลานี่ครับปลาจะนี่แล้วครับปลาจะโดนไหม ได้ไหม
แป้งแป้งแป้ง
อะไรนะ
ตีนมัน
อะไรนะเพื่อน
แจ้
ต้องแบบว่ามีไหมปลาเนี่ย
เสียดายไหม
เนี่ยผมทำอย่างดีเลยเพื่อนแต่ว่าเพื่อนแบบว่าหวานไม่ถูกต้องอะครับโอ้นี่นะครับที่เราหวานได้ตะกี้เนี้ยอืม
เสียดาย
ได้ไหมเพื่อนไม่ได้ครับแบบว่าหวานไม่ถูกเป้าหมายครับแบบปลามันวิ่งหนีหมดเลยอะ อะไรประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ยังกลับบ้านไม่ได้นะครับเพราะว่า ยังหาปลาไม่ได้เลยดูดิได้นิดเดียวเอง ดูท้องฟ้าดิครับ มืดมากเลยดูดิ
โอ้โหมันไม่ได้กินเลยแซ่บ
ท้องฟ้าโคตรมืดอ่ะ
ยักษ์
มีหน้าป้านี่เบิ้งนี่นี่นี่
มันกูให้มึงเฮ็ดมึงเฮ็ด
ไม่ได้เลย
ดูดูนี่ป้าป้า
โอ้ โอ้โอ้
ดูนะครับเนี่ย ปลาที่เราได้ อันนี้ยังไม่หมดนะเดี๋ยวรอของผมอีก อีกไอเนี่ยเดี๋ยวผมจะดักปลาอีกชุดหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยปลาจะหนีปลาจะหนี
หนึ่ง สอง
เราต้องหาปลาแบบนี้นะครับแบบว่า ชีวิตของเราบ้านๆนะครับ
นับ
ฟ้าก็จะมืดแล้วครับดูดิครับมืดมากเลย
ตัว
เนี่ยกล่องของผมก็จะหมดแล้ว
ก็เอ็นะก็คือสามสิบ
อ่าดูอีกแล้วครับ
เฮ้ยปลาว่ะนี่ดูดิ
เฮ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่นิดนึงเยอะอยู่เยอะอยู่
เห็นไหมเห็นไหม นี่นะถ้าตัวนี้นะนี่เออ
ค่อยๆค่อยๆมันไม่เห็นหรอกครับแสงไอเนี่ย
นี่นี่ นี่เห็นไหมนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ปลาดูไหมเห็นไหม
โอเคโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นี่นี่ปลาเยอะไหมเนี่ย
เยอะเยอะไม่เยอะไม่เยอะไปไปเพื่อนเร็ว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 
ไม่เยอะก็พอกินนะ
กูสิอันนี้
ทานเยอะไหมเนี่ย
ก็พอได้อยู่นะครับทุกคน
นี่นี่นี่ทายตัวนี้ทายตัวนี้นะ
เนี่ยปลา
ไอ้บ้าเยื่อง
หุ้นนักกับคู่นะ
เห็นไหมอ่ะ
ฮะ
หุ้นกับคู่อยู่หุ้น
กระคุเบื้องโน้นน่ะ
เอา
นะครับทุกคน
ตอนจบนะ
สุดท้ายแล้วนะครับเนี่ยพวกผมจะกลับบ้านแล้ว
ดูในกระคุด้วย
ปลาก็ไม่เท่าไหร่นะแต่พอกินได้อยู่พอปนกับปลาดุกอยู่อ่าพอปนกับไอเนี่ย
อ้าวนับเลย
ไม่ต้องนับครับหา
ได้บ่สามสิบตัว
สุดท้ายนะครับเนี่ยก็ได้อยู่นะ แต่ว่าปลาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะเพื่อนเออทุกคนแบบว่า ปลาทีนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ถ้าน้ำลึกอ่ะมันจะเยอะข้างบนนั่นน่ะเดี๋ยวเราจะงมหาข้างบนอีกวันพรุ่งนี้ แต่วันนี้เราหาปลาที่มันเล็กๆก่อนนะครับก็ได้ไอเนี่ยปิงก็อร่อยนะวันนี้ได้ปลามาเยอะเท่าไหร่นะครับทุกคนวันนี้เราจะกลับบ้านแล้ว ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับ
ได้ปลามาเยอะเท่าไหร่ครับ เนี่ยปลาก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ผมขี่แบบไอร้อยห้าครับมาบูปลาครับเออมาบูที่ปลาเออนี่ไงปลาที่ได้อะ
ยืมในกระเป๋ากูจับให้
ไม่เป็นไรเพื่อนกูจะเอาไว้ในบนรถเอา โอเคจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคจบคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ Let's go กลับบ้าน